ทางไกลต้องเอามาทำซะหน่อยครับ เพื่อนคู่ใจ เอามาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเอามา ลง <coughs> สเตอร์ใหม่ <coughs> เพื่อนคู่ใจเดินทางไกลก็ปลอดภัยหายห่วง
ติดหัวหักตรงมือ
สร้างเพิ่นกะแต่มานี่เพิ่นกะ ปรับปรุงให้ดี ช่างโก้ เจ้าเก่าเจ้าเดิม <coughs> อยู่นี่เพิ่นก็ไม่ได้เพิ่นนี่แหละครับเฮ็ดให้ จะไปไหนมาไหน ก็ต้องเอามา ที่นี่ก่อน ครับเพื่อนคู่ใจครับ ถึงไหนถึงกัน รอดปลอดภัยไปดีมาดี คุณพระรักษาคุณพ่อแม่รักษา แม่ยานาง ไปไหนก็ คุ้มครอง เพื่อนคู่ใจ ไปดีมาดีครับ นี่แหละครับ มามาเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง <coughs> ทดลอง อาจารย์น้ำมันมันลดบ่ว่าหั่น
ฮะ
น้ำมันลดบ่แน่บ่
น้ำมันรถเหรอ
น้ำมันเครื่องลดหน่อยไหม
น้ำมันเครื่อง
อ่า
ที่ถ่ายออกก็เหรอ
อ่า
ก็ผมบอกอาจารย์บอกอาจารย์บอกได้เดือนกว่า
อ่าเดือนกว่า
เดือนกว่ามันก็เหลือประมาณ ครึ่งครึ่งอ่ะ
มันลุยน้ำด้วยไง
เองนิดเดียว
ใช้
หรือจะลุยยังไงไม่เป็นไร
ใช้พลังงานเยอะ
มันไม่มีผลแล้ว
อันนี้จริงกับเปลี่ยนทุกเดือน แต่มันบ่มีเวลาว่างก็เลยได้เปลี่ยนสาหน่อย บางก็จะไปเปลี่ยนทรงผมในบัด ไปเปลี่ยนทรงผมใหม่ มันยาวแล้วไง งอกซะด้วยนายแม่นั่งขับรถนายแม่มองหน้าอยู่เรื่อย นะครับ พามาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่ เน้น ความปลอดภัยเดิมๆ มาทีไรช่างก็หาน็อตเปลี่ยนให้อยู่ตลอด อาจารย์โก